สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะแอดหวานกลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะสำหรับ episode นี้เพื่อนๆได้ดูกันหรือยังเอ่ยรักลึกลับซีซั่น2นะคะสำหรับเรื่องนี้แล้วก็รักลึกลับในซีซั่นที่ 1 ที่ผ่านมาในปี 2021 นั้นถือได้ว่าก็เป็นม้ามืดมารอบหนึ่งแล้วนะคะได้รับการกล่าวถึงกันเป็นอย่างมากจนกระทั่งต้องมีซีซั่นที่ 2 ค่ะแล้วก็เจ้าภาพนะคะก็คือ Sohu Video นั่นเองนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากตอนนี้โซฮูนะคะหันมาผลิตซีรีส์แล้วเช่นเดียวกันก็ตอนนี้ทยอยออกมาเรื่อยๆนะคะก็น่าสนใจทีเดียวค่ะสำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะในซีซั่นที่ 2 ก็จะมีเพียงแค่ 16 ตอนเท่านั้น แล้วก็จะ on air นะคะตั้งแต่วันที่ 20 เมษายนไปจนถึงวันที่ 9 นะคะพฤษภาคมเท่านั้นเองแป๊บๆก็จบแล้วคือมันมีแค่ 16 ตอนนะคะเพื่อนๆแล้วก็แพลตฟอร์มที่ on air ก็มี Sohu TV แน่นอนค่ะแล้วก็มี VTV นะคะก็เข้ามาในประเทศไทยด้วยก็คือเพื่อนๆสามารถจะดูได้ที่ VTV Thailand ค่ะแต่ละตอนก็จะยาวประมาณ 40 นาทีนะคะสำหรับเรื่องนี้นั้นพอออกอากาศมาปุ๊บนะคะทุกคนก็รู้สึกว่าโอ๊ยมาแล้วมาแล้วเพราะว่าก็รออยู่นะคะจากหลังจากที่ตอนซีซั่นที่ 1 จบไปแล้วแล้วก็คำวิจารณ์ต่างๆนะคะบทวิจารณ์ของบล็อกเกอร์ก็ออกมาก็บอกว่าโอ้มีความเข้มข้นนะคะแล้วก็ออกมาได้ช่วงเวลาดีๆเพราะว่าในช่วงนี้ก็จะมีส่วนใหญ่จะเป็นจีน costume โบราณค่อนข้างเยอะนะคะก็จะได้มาหาดูนะคะฉีกแนวเป็นในรูปแบบอื่นๆกันบ้างแต่สำหรับหวานแล้วนะคะหวานว่าสำหรับทุกท่านที่มาดูเรื่องนี้มากเป็นพิเศษก็ว่าแหมพระเอกเนี่ยน่ากินสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆส่วนนางเอกนั้นก็มีความน่ารักนะคะก็เป็นในแนวของคุณหนูไฮโซกับบอดี้การ์ดนั่นเองค่ะพระเอกของพวกเราก็จะถือปืนอยู่ตลอดเวลานะคะประมาณว่าดอกไม้กับปลายปืนอะไรแบบนี้นะคะเรื่องนี้นะคะพล็อตเรื่องราวของการสูญเสียความทรงจำกลับมาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆก็คือนางเอกของพวกเรานั่นแหละตื่นมานะคะก็อาการโคม่าเลยจากนั้นก็สูญเสียความทรงจำไปนะคะแต่ว่า นางเอกเนี่ยก็ตกหลุมรักบอดี้การ์ดของเธอตั้งแต่แรกเห็นเลยค่ะแล้วก็ได้เรียนรู้จากติงไปฟ่านนะคะซึ่งผู้แสดงก็คืออู่เฮาเจ๋อนั่นเองตัวน้อยของเธอว่าเอ้ยเธอน่ะไม่ใช่ฉีซีซีตัวจริงนะแต่ว่าเป็นอันเย่ค่ะที่ดูเหมือนกันทุกประการเลยนะคะไอ้จุดนี้แหละค่ะมันก็เลยโอ้มีปมมากมายไปหมดเลยนะคะซึ่งทั้งสองคนก็คือพระเอกกับนางเอกนะคะก็ต้องแบบเผชิญหน้ากับเรื่องราวต่างๆเพื่อที่จะหาความจริงแล้วก็ แก้ไขความคลุมเครือนะคะไปเรื่อยๆค่ะแต่อย่างไรก็ตามในระหว่างทางที่พวกเขานะคะเผชิญหน้ากับปัญหาไปด้วยกันนั้นมันก็จะมีความอบอุ่นอบอุ่นนะคะคือต่างคนต่างก็รักกันนั่นแหละค่ะแล้วก็สนับสนุนซึ่งกันและกันแล้วก็จับมือกันนะคะฝ่าวิกฤตต่างๆก็ดังนั้นพวกเราก็จะค่อนข้างจะเต็มอิ่มนะคะไปด้วย ยังไงดีล่ะผู้สร้างนะคะผู้ผลิตเขาก็จัดฉากที่เป็นความรักนะคะมาให้เราอย่างเต็มที่เลยระหว่างความอะไรเรียกว่าอะไรระหว่างบอดี้การ์ดนะคะกับผู้หญิงนะคะที่เหมือนกับจะมี2คน2หน้าหรืออะไรแบบนี้ค่ะน่าสนใจมากๆเลยนะคะถ้าถามว่าเรตติ้งตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างแต่ตอนนี้เรตติ้งยังไม่ประกาศนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเพิ่งจะเริ่ม on air ไปประมาณวันที่ 20 ค่ะเดี๋ยวต้องรอสักครู่หนึ่งนะคะบนโต๊ะป่านก็ยังไม่ได้ประกาศเช่นเดียวกันแต่ว่า คำวิจารณ์นั้นนะคะมีมากมายอย่างล้นหลามและส่วนใหญ่แล้วก็คือวิจารณ์ไปในแง่ดีทั้งนั้นเลยค่ะเอ๊ะมันเป็นเพราะว่า Sohu Entertainment เขามีแพลตฟอร์มที่เป็นแพลตฟอร์มสื่อบันเทิงของเขาเองหรือเปล่านะคะเขาก็เลยช่วยกันโหมกระหน่ำขึ้นมา แต่ว่าสำหรับหวานแล้วหวานดูหวานก็ว่าโอเคอยู่นะมันก็น่าสนใจดีนะคะแต่ว่าถามว่าว้าวเลยไหมมันก็ไม่ได้ว้าวขนาดที่ว่าเขาแบบมีบทวิจารณ์กันมาเต็ม feed ของทางแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของวงการบันเทิงจีนนะปัจจุบันนะคะมันก็อาจจะมองได้ว่าอ๋ออาจจะเป็นของทาง Sohu Entertainment หรือเปล่าที่แบบว่ามาโหมกระหน่ำนะคะกับคำวิพากษ์วิจารณ์ดีๆเพราะว่าเรื่องนี้เพิ่งจะ on air ไปได้ไม่กี่วันเองค่ะเพื่อนๆแต่ว่าเรื่องแบบนี้มันก็อยู่ที่รสนิยมนะคะการดูซีรีส์ให้สนุกเนี่ยเพื่อนๆได้ดูแล้วรู้สึกเป็นอย่างไรนะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาคุยกับแอดหวานได้นะคะทีนี้เรามาดูนักแสดงค่ะความดีงามของการที่เราได้ดูละครที่มีซีซั่นที่1ซีซั่นที่2นะคะก็คือการที่เราได้พระเอกกับนางเอกคนเดิมนะคะสำหรับเรื่องนี้นั้นนางเอกก็คนเดิมเช่นเดียวกันค่ะก็คือคุณอวีเย่นะคะก็มารับบทเป็นสุยชีซีซีเช่นเดียวกันก็จะเป็น บทเดิมนะคะเป็นหญิงสาวที่หญิงสาวปริศนาค่ะที่เหมือนกับว่าเธอก็ตามหาว่าตัวจริงของเธอน่ะตัวตนแท้ๆน่ะเป็นใครกันแน่ระหว่างชีซีซีนะคะซึ่งเป็นไฮโซสาวมีความเพียบพร้อมแล้วก็หรือว่าจะเป็นอันเย่ซึ่งเป็นใครนะเป็นผู้หญิงที่นิรนามนะคะตอนนี้แล้วมีคนคอยมาชี้ตัวบอกว่าเธอน่ะเป็นนะเป็นอันเย่อันเย่แล้วใครล่ะอันเย่นะคะทีนี้ค่ะระหว่างที่นางเอกของพวกเรากำลังหาความจริงนั้นนะคะก็ต้องเผชิญกับอันตรายด้วยซึ่งในครั้งนี้นะคะก็ได้พระเอกของพวกเราในบทตัวละครลู่จินเหยียนนะคะก็มาเป็นบอดี้การ์ดหนุ่มที่ต้องคอยดูแลเธอค่ะแล้วด้วยความที่ต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวนะคะก็เกิดความใกล้ชิดแล้วก็มีฉากหวานๆให้พวกเราได้ดูกันนะคะ ส่วนพระเอกนั้นนะคะก็คือคุณเฉาโยหนิงค่ะก็รับบทเป็นลู่จินเยียนนะคะเป็นบอดี้การ์ดหนุ่มซิที่ปกติแล้วเขาจะเย็นชาเย็นชาค่ะแล้วก็เขาจะเป็นแบบผู้ชายเป็นบอดี้การ์ดที่มีความตั้งใจในการทำงานมากๆแล้วก็ไม่เกรงกลัวกับอะไรเลยนะคะแล้วก็จะมีปืนคู่ใจเอาไว้ใช้อยู่นะคะ <laughs> แต่งตัวเท่อยู่ตลอดเวลาแล้วก็คอยปกป้องคุณหนูชุยซีซีนะคะที่เพิ่งฟื้นตัวมาจากอาการแบบเรียกได้ว่าอาการป่วยแบบโคม่านะคะพอเขามารับหน้าที่นี้แล้วนอกจากที่ว่าจะต้องใช้ทักษะการต่อสู้ที่เก่งกาจของเขาแล้วเนี่ยเขายังต้องใช้ทักษะของความฉลาดไหวพริบของเขานะคะและถามว่าเขาได้แบบว่าแสดงในทุกๆหน้าของเขาคือทุกๆความสามารถอะไรอย่างเงี้ยตัวตนของเขาให้กับนางเอกเห็นหรือยังนะคะก็ยังเนาะก็ยังมีกักกักไว้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในซีซั่นที่2เนี่ยจะแบบว่าเปิดทุกอย่างไหมเพราะว่าการเปิดใจก็คือการยอมรับนะคะผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตเนี่ยก็ต้องคุ้มครองให้ดีแล้วก็ต้องให้เธอเนี่ยได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของตัวเขาด้วยนะคะสำหรับพระเอกนี่แหละค่ะโอ้ยตายละ <laughs> ชีวิตของพวกเราก็ไม่ค่อยจะอันตรายนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ดูผ่านละครละกันเพราะว่าเวลาที่ชีวิตจริงของพวกเราไม่อันตรายพวกเราก็ไม่จำเป็นต้องมีบอดี้การ์ดใช่ไหมคะ <laughs> เราก็ดูผ่านละครละกันนะคะเรื่องนี้นะคะก็ ในเรื่องของเริ่มต้นของเรื่องก็จะมีปมขึ้นมาให้พวกเราสงสัยอยู่หลายๆประเด็นนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยใน16ตอนก็จะต้องมีการคลี่คลายประเด็นแต่ละประเด็นให้พวกเราได้ทราบแน่นอนนะคะสำหรับ จุดจบของเรื่องตอนจบนั้นนะคะก็ถ้าเกิดว่าจะมีซีซั่น3ต่อไปหมายความว่าซีซั่นที่2นี้นะคะประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นม้ามืดอีกครั้งหนึ่งนะคะก็อาจจะมีค่ะ Sohu Video อาจจะสร้างขึ้นมาอีก1ซีซั่นนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับพระเอกนางเอกของพวกเราก็คงรับประกันความปลอดภัยได้พวกเขาก็คงจะมีชีวิตรอดปลอดภัยอยู่นะคะเพราะว่าหนังสไตล์บอดี้การ์ดเนี่ยน่าแบบว่าน่าหวาดเสียวมากๆสำหรับความเป็นความตายของพระเอกในตอนจบของเรื่องนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็มีความหวังว่าเรื่องนี้จะจบดีแล้วก็ happy ให้พวกเราได้มีความ รอในซีซั่นต่อไปที่จะได้เห็นความหวานๆของบอดี้การ์ดหนุ่มกับไฮโซสาวนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะมีเพื่อนๆท่านใดได้ชมเรื่องนี้กันบ้างอย่าลืมมานะคะแชร์ความคิดเห็นพูดคุยกับแอดวานที่ช่องคอมเมนต์ด้วยนะคะหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ